เป็นเหตุไม่คาดฝันที่ถ้าคุณได้เห็นแล้วคุณจะต้องอึ้ง
ยังไงคะ
ว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ได้อย่างไรล้อรถบรรทุกหลุดค่ะหลุดปุ๊บไม่พอกระเด็นมาโดนหลังคารถกระบะจนหลังคายุบเลยนะล้อไปอยู่ในรถอ่ะคุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้พร้อมๆกันค่ะนี่แหละค่ะคือสภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ
อุ๊ย โอ้ Oh my god
สภาพของรถกระบะอย่างที่บอกว่าถ้าคุณเห็นภาพแล้วคุณจะต้องร้องอึ้งด้วยความช็อกว่ามันเกิดแบบนี้ได้ยังไง
ตอน ตอนแรกนึกว่าบรรทุกมาแต่ไม่ใช่ อันนี้คือกระเด็นมาปุ๊บ แล้วก็มาหล่นปุ๊บ อยู่ในรถอีกคันนึงอย่างนี้เหรอ
พูดง่ายๆล้อเนี่ยค่ะมาจากล้อรถบรรทุกแล้วเป็นล้อแบบล้อคู่ด้วยนะ
เออ โอ
ล้อหลุดออกมาจากรถบรรทุก
้ เฮ้ย
แล้วก็กระเด็นมาชนกับหลังคารถกระบะค่ะแค่ชนแล้วถ้าเด้งออกคงไม่เป็นไรแต่งานนี้ด้วยความที่ล้อมันใหญ่มากๆก็เลยทำให้มันหลังคารถกระบะค่ะยุบเลยแล้วล้อก็คือไปอยู่ในรถกระบะ
อืม โอ้โฮ อุ๊ย แล้วคือมันอยู่ตรงตำแหน่งที่อันตรายกับคนที่ขับมาก ๆ เลยอะ
แล้วคุณดูสิว่าถ้าเทียบไซส์ของล้อ
โอ้โฮ
รถอะค่ะล้อรถบรรทุกนะเป็นแบบล้อคู่อะกับขนาดของรถกระบะเนี่ยคือคือแน่นรถไปหมดแล้วนะคะ
ค่ะ เออ โอ๊ยอันตรายมาก
โอ้โหอันตรายจริงเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นกลางถนนสายปทุมธานีลาดหลุมแก้วค่ะบริเวณทางขึ้นสะพานข้ามแยกลาดหลุมแก้วตำบลคูบางหลวงอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีรถกระบะหลังคายุบเสียหายได้ขนาดนี้กระจกหน้าก็คือไม่เหลือแล้วแตกหมดเลยล้อไปอยู่ด้านในรถนะคะส่วนรถบรรทุกที่ล้อหลุดนะคะตำรวจหันซ้ายหันขวา
ๆ แตกอะเออ อืม
ไม่อยู่ค่ะ
เจ้าของอยู่ไหน
ไปแล้ว
เออ
คาดว่ารถบรรทุกไม่รู้ว่าล้อรถของตัวเองอ่ะหลุดออกมาแต่ว่ารถก็ยังขับต่อไปได้นะ
อืม อืม
อืมสงสัยรถบรรทุกมันน่าจะแบบใหญ่มากๆอาจจะเป็นสิบล้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเหตุดังกล่าวทำให้มีคนเจ็บหนึ่งคนนะคะก็คือนายกิตติพันธ์อายุสี่สิบห้าปีนะคะก็เป็นคนขับรถกระบะเนี่ยอาชีพเห็นว่าเป็นบุรุษพยาบาลโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตนะคะถูกล้อรถบรรทุกกระแทกเข้าที่ศีรษะ
มันมีหลายล้อมันก็ช่วยกันพยุงอะอืม อุ๊ย
เจ็บหนักนะคะหลังเกิดเหตุก็คือหมดสติไปเลยเจ้าหน้าที่ต้อง ซี พี อาร์ ในที่เกิดเหตุค่ะแล้วก็ช่วยเหลือพาตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาต่อไปนะคะตอนนี้ก็รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตเนาะเพราะว่าเป็นบุรุษพยาบาลอยู่ที่นั่นนะคะก็ต้องมีการผ่าตัดอ่ะเพราะว่าบาดเจ็บหนักเหมือนกระดูกต้นคอเคลื่อนด้วย
อืม ก็ใหญ่ขนาดนั้นน่ะเออ
ใช่แล้วก็สมองได้รับการกระทบกระเทือนด้วยนะคะยังไงก็ขอให้หายไวๆด้วย
ค่ะ
คือไม่รู้เหมือนกันอะว่ามาได้ยังไงอะแต่ว่าเตือนกัน
อืม
ว่าเจ้าของรถทุกคันคุณต้องตรวจสอบสภาพรถของคุณให้ดีด้วยนะ
ใช
ไม่ว่าจะรถเล็กรถใหญ่
่ อืม
ก็อันตรายทั้งนั้นนะคะ
ถูกต้อง นี่เราถึงไม่ค่อยกล้าขับใกล้ ๆ กับรถใหญ่ เพราะว่าบางทีมันก็เกิดเหตุไม่คาดฝันแบบนี้ขึ้นได้นะคะ
อืม ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ